ครับ กี่กิโลครับนี่ 7 ขีด
เดี๋ยวกูถอยก่อนไม่เห็น เอาขึ้นวะ เอาขึ้นยังไง นี่เอาอันนี้ช้อน ระวังลื่นตกสระนะ
โอ้ สั้นเกินอันนี้
กูยังไม่ได้ต่อแล้ว
โอ้ ตัวเดียวก็พอแล้ว
อันนี้เล็กเนี่ย
อู้ เกือบกิโลเลย
เอา
ไม่ใช่กิโลหนึ่งเลย
ถอย ไม่เห็นหน้ามึงเห็นแต่ปลา
ใหญ่มากเลยครับ สวนของเสี่ยเบิร์ดนะครับ ปล่อยปลาดุกไว้ จับกินนี่นะ
ปักมือด้วย เอาครีมก็ได้